สวัสดีค่ะ แม่เกสันมาหาลุยเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ อ่าเห็ดใกล้สิเบิดแล้วก็เลยต้องมาหาเก็บไว้ก่อนจ้ะไปลุยกันค่ะ เก็บอีกครั้งเนาะจ้ะเนาะก่อนเห็ดสิเบิด นี่จ้ะ ถ่ายให้เบิ่งงามๆเลยจ้ะจ้ะ อ่า ลุยเก็บกันจ้า อืม อันนี้อยู่ในข้างในเด้อจ้ะเด้อ อืม เอา นี่หมู่นี่ก็สิพุ่นขึ้นมาอยู่จ้ะ ยังมีอีกให้เฮาอยู่ อืม งามๆ เก็บแบบบ่ต้องรีบไปใส่เด้อค่ะเด้อ อืมยังมีหลายให้เฮาอยู่จ้ะ พุ่น ตุปุตะปิน้อยๆให้เฮาอยู่ ถ้าเก็บอยู่ข้างบนในป่านี่ ดอกมันสิงาม ดอกมันสิงามกว่าเนาะจ้ะ อ่ะ สีเห็ดกับใบไม้น่ะ คือกันหายพี่น้องเอ้ย นี่ ดอกจั่งซี้งาม เห็ดใกล้สิเบิดให้เฮาแล้วจ้ะ สิบ่มีเหลือแล้ว มันสิไปแล้ว อืมขอเก็บไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอมาถ่ายคลิปไว้ก่อน คนอยากเบิ่งเห็ด ถั่วก็หลายจ้ะ เดี๋ยวสิบ่มี อ่าเห็ดถั่วให้เฮาเก็บแล้ว โอ้ย พี่น้องเลย จ้ะ บัดนี้ เอาถุงมาใส่เอา เอา ลุยเก็บอีกจ้า อันนี้หมู่เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย ปีหน้ามันก็สิเกิดมาให้เฮาใหม่อีกนี่ ไป ปล่อยไป ไป เฮาไปเบิ่งใหม่อีก นี่ ข้างในมันสิงามแบบนี้จ้ะ มันบ่ได้คือ มากับ พ่อเจสันมื้อนั้น ออกอยู่ข้างนอกมันจุ่มๆแล้วบัดนี้ขามันน้อยพี่น้องจ๋า ถ้ามันออกห่างขาก็สิใหญ่จั่งซี้จ้ะ เนี่ย มันจะเป็นสไตล์นี้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้เฒ่าแล้ว อันนั้นได้บ่น้อเนี่ยเนาะ เอาเบิ่งกันอีก สิได้บ่ อ๋อคงสิเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วล่ะจ้ะ ปล่อยมันไป ลองดู ดอกสวยๆพี่น้องเอ้ย พุ่น นี่ งามให้งามขาด อ่ะ ลุยกันต่อ ไปลุยค่ะ โอ้ อันนี้ได้บ่ อ๋อได้อยู่พี่น้อง บ่ซ้ำเฒ่าจ้ะ นี่ หมู่ขุดออกมาน้อยๆมันก็มีให้เฮาอยู่จ้ะ คนที่มักเห็ดถั่วก็มักเด้อจ้ะเด้อ มาเก็บให้เบิ่ง คนรอเบิ่งก็มีจ้ะ เนี่ยจังเสียงงามๆเนี่ยจ้ะ เป็นได้กินแซ่บพี่น้องจ๋า อืมดอกนี่ดูพี่น้องจ๋า งามให้งามขัด ดู ลุยเก็บต่อจ้ะ เอาตัดขากันเด้อจ้ะเด้อมาเบิ่งมาชมตัดขากันจ้ะ อืม เอาจ้ะตัดขากันเลยจ้ะ ตัดขางามๆจ้ะ นี่เด้อ จักสิได้มาเก็บดน หลายปานใดเด้อพี่น้องจ๋าเห็ดเบิดสิให้เฮาแล้ว เนี่ยเห็นบ่แมงแม่เจสันก็ต้องสิเล็มออกคือเก่า พี่น้องจ้ะ เห็นบ่ งามไข่ขาดจ้ะ เข้าป่าผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ๋ย เฝ้าเก็บเฝ้าไป วันนี้ขอหาดอกสวยๆ อ่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสิ ตัดขาอยู่เด้อจ้ะเด้อ นี่ หมู่ตัดขาแล้ว สวยบ่พี่น้องจ๋างาม ไป ลุยเก็บขา ลุยเก็บเห็ดอีกจ้ะนะ ไปหาลุยกันค่ะ เก็บอีก เบิ่งพี่น้องจ๋า ดู อีกกลุ่มหนึ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งจ้ะ งามให้งามขาดพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนน้ำแม่เกสันอีกแล้ว เบิ่งดู ความงามของเห็ดถั่วจ้ะ โอ้ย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  อ่ะ ขอถ่ายไว้จักหน่อยนี่เด้อจ้ะเด้อ อืม เอา ไป ตัดขากันเลยจ้ะบาดนี้ มันได้ตั้งกล้อง อืมโซ ไป เก็บกันเลยจ้า เอา ตัดแบบนี้เป็นยังไงพี่น้อง เนี่ย เงางามๆนี่มึงดู อืมสะออนน้ำแม่เกสันบ่น้อ พูดน่ะ พูดน่ะ พี่น้องเอ้ย งามให้งามขันเด้อ แหงเก็บแหงงามว่าสิเบิดนี่เฮามันบ่ซ้ำเบิดต้นนี่ ชมเพลินๆกันเด้อจ้าเด้อ ชมเพลินๆม่วนๆในการเก็บเห็ดกันจ้า เนี่ยดอกใหญ่ๆสิกินได้เด้อจ้า มันบ่ซ้ำเฒ่า นี่ กดกำลังใจให้แม่เจสันในเด้อจ้าเด้อ เข้าป่าหาเห็ดให้คนเบิ่ง ให้พี่น้องทางบ้านเฮาเบิ่ง อืม เอา อืม อืม นั่นหลายจนพลอยพี่น้องเอ้ย เออ อ้าย คันมือ นี่ ขอตัดออกก่อนเด้อจ้ะ อ่า เขาเรียกว่าอิหยังเนาะ เออ ไปโดนใบมันแล้วคันแหม ตายตาย บ่ได้เหลียวเบิ่ง เพิ่นอยากเบิ่งเห็ดถั่ว มีเยอะแยะเลยพี่น้องจ๋า อันนี้ก็งามอยู่เนาะ เอาโลดเสียดายมันจ้ะ เพราะเห็ดมันสิเบิดแล้ว สิเบิดให้เฮาล่ะ อืม ดู อืม กองนี่ แค่ แค่จุ่มหม่องนี่พี่น้องจ๋า อืม อืม เก็บมันมันให้เบิ่ง อืม อืม อันนี้ปล่อยไปมันเป็นผล เอาเก็บใส่ถุงเลยจ้ะ ปุ่น ปุ่น ตุปุตะปิก็มีพี่น้องเอ๋ยยังมีให้เฮาอีกหลายอยู่ สิได้มาเก็บอีกรอบนึงอยู่ดอกคิดว่านะ เอา เก็บใส่ถุงก่อนเด้อจ้ะเด้อ เก็บใส่ถุงแล้วพี่น้องเอ๋ย เต็มถุงอาญะแล้ว บ่มีแนวใส่แล้วเด้อจ้ะเด้อ ว่าสิเก็บต่อไปอีกคงสิเก็บบ่ได้แล้วจ้า บ่มีแนวใส่แล้ว อ่ะ แม่เจสันลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ค่อยมาเจอ กันคลิปหน้ากันไปอีกพู้น เบิ่งพี่น้องเอ๋ย ตุปูตุปิ เอา ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เข้ามาเบิ่งช่องแม่เจสันม่วนกุ๊บในดงสวีเดน ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วพี่น้องเอ๋ย บายพี่น้องหมานหมานค่ะมันหมาน มีให้เฮาเก็บเยอะอยู่จ้า บ๊ายบาย